พฤติกรรมที่เข้าข่ายการคุกคามทางเพศ การพูดจาสองแง่สองง่าม การพูดคำผวน การพูดจาที่ส่อไปในทางลามกอนาจาร การวิจารณ์รูปร่าง การแต่งตัว ไม่ว่าเขาเหล่านั้นจะเป็นเพศใด ก็ไม่ควรถูกวิจารณ์ไปในทางลามกอนาจารทั้งสิ้น การส่งภาพและข้อความลามกให้ผู้อื่น ทำให้ผู้อื่นรู้สึกไม่เป็นส่วนตัวและไม่ปลอดภัย การถูกลวนลามมักเกิดขึ้นจากบุคคลใกล้ตัวที่ทำทีมาตีสนิท โอบเอวโอบไหล่ หรือจับอวัยวะที่สำคัญ การสะกดรอยตาม ติดตามพฤติกรรม ทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัยและไม่เป็นส่วนตัว อาจเกิดอันตรายกับเราได้ การถูกแอบถ่ายรูปโดยที่เราไม่ได้ยินยอม ผู้แอบถ่ายอาจนำรูปไปใช้ในทางที่ไม่ดี และทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงได้ การกักขังหน่วงเหนี่ยว การบังคับมิให้เราออกจากสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง ทำให้เราขาดอิสรภาพ การทำร้ายร่างกาย ทำให้บาดเจ็บ บอบช้ำทั้งร่างกายและจิตใจ และที่ร้ายแรงที่สุด อาจถูกข่มขืนกระทำชำเรา ดังนั้น เราต้องช่วยกันหยุดพฤติกรรมการคุกคามทางเพศ เพื่อหยุดความรุนแรงเหล่านี้